เจริญพรโยม วันนี้เราอยู่กันที่วัดหัวถนนอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ที่โยมเห็นด้านหลังเนี่ยโยม คือพระพุทธรูป องค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดหัวถนน ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวิถีพุทธของชาวสะเดา เห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ จึงนึกถึงความเสียสละอันยิ่งใหญ่และความสามัคคีอันยิ่งใหญ่ของญาติโยมสองประการด้วยกัน นั่นก็คือหนึ่ง การเสียสละทรัพย์ คือการที่เราท่านทั้งหลายได้นำปัจจัยของตัวเองนั่นโยมมาช่วยเหลือในโครงการต่างๆ สอง การเสียสละแรงกายแรงใจ ถึงแม้ว่าเราหลายคนหลายท่านอาจจะไม่ได้มีเงินทองมากมาย แต่ว่าเราได้เสียสละแรงกายและก็พลังใจของเราในการช่วยเหลือบ้านเมืองของเรา โยมและตาโยม บ้านเมืองของเราตอนนี้อันโยมดีขึ้นมากแล้ว อยากจะให้เราท่านทั้งหลายได้รักและก็สามัคคีกันแบบนี้ตลอดไปโยม บ้านเมืองของเราจะพบกับความสุขและผ่านพ้นวิกฤตโรคร้ายแรงนี้ไปได้ เราท่านทั้งหลาย ต้องรักและสามัคคีกันโยม ดังบทบาลีที่กล่าวไว้ว่า สุขาสังกัสสะสามัคคี ความสามัคคีของหมู่คณะทำให้เกิดสุข ขอเจริญพรโยม
เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา